ป้าเหมียวก็เข้าสวนอีกแล้ว มาเก็บผักให้หมู่ สิไปหาหมู่จ้า นัดอันหมู่กินข้าวอยู่อันในเมือง ก็เลยอันมา พามาตัดผักเนาะจ้า แต่ว่าป้าเหมียวก็ตัดแล้วล่ะจ้า แล้วก็สิมาเอาอันต้นกระถางต้นไม้นี่ไปให้หมู่จ้า ตัดออกแล้วจ้า ป้าเหมียวตัดออกแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ต้นนี่ ต้นอันใบแมงลักเนาะจ้า ผักอีตู่ป้าเหมียวตัดแล้ว ป้าเหมียวสิไปให้หมู่กระถางหนึ่งเนาะจ้าเนาะ นี่ ป้าเหมียวสิมาให้เบิ่ง ป้าเหมียวตัดหมดแล้วล่ะ อันใบแมงลักทั้งพี้เนาะจ้า ผักกระถินกำลังต้นงามอยู่จ้าพี่น้อง ผักกระถินป้าเหมียวกำลังต้นงามอยู่จ้า จ้า ผักกระถินเนาะจ้าเนาะ กำลังต้นงามอยู่ เห็นบ่จ้าพี่น้อง ต้นงามอยู่ แต่ว่าป้าเหมียวบ่ทันได้อันถ่ายอันนี้เด้อจ้า บ่ทันอันได้ถ่ายอันกระถางเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็แตกยอดจ้า อันป้าเหมียวเด็ดไปอันหลายเทื่อแล้วจ้า มันกำลังแตกยอดอีกจ้านี่ พุ่มน้อยๆนี่เนาะจ้าเนาะ แตกยอดอีก ป้าเหมียวเด็ดยอดไปดูอยู่จ้า อันที่นี่เนาะจ้า อันป้าเหมียวชำอันนี้เนาะจ้า ชำอันใบชะพลูเนาะจ้าเนาะ ชำใบชะพลูมันกำลังสิขึ้นเนาะจ้าเนาะ อันนี้ชำไว้เนาะจ้า มันกำลังสิขึ้นจ้า อันใบชะพลูจ้า อันนี้ก็อันกระถางน้อยก็ชำไว้เนาะจ้าเนาะ อันหนึ่งก็อันนี้ก็อันหัวข่าเนาะจ้า อันนี้หัวข่า อันนี้ก็อันยังก็กระชายเนาะจ้าเนาะ อันนี้กระชายจ้า ป้าเหมียวก็ชำไว้จ้า ชำตัดไว้ โอ้ย เบิ่งกระถิน สะออนกระถินเด้อจ้าพี่น้อง สะออนกระถินป้าเหมียวบ่จ้าพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ให้เบิ่งกระถินเนาะจ้าเนาะพี่น้อง เบิ่ง เปียกระถินน่ะกำลังใหญ่เนาะจ้า หลายต้นอยู่จ้า ป้าเหมียวปลูกกระถินไว้หลายต้นอยู่จ้า เห็นบ่จ้า ต้นยอจ้า นี่ต้นยอเด้อจ้า กำลังอันแตกยอดแตกอันนี้ออกเนาะจ้าเนาะ ข้างๆอันนั่นกำลังแตกคือกันเนาะจ้า จ้า ต้นยอป้าเหมียวเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็ต้นดอกมะลิจ้า นี่กำลังอันดอกกำลังออกหลายๆอยู่จ้า เบิ่ง ดอกมะลิจ้า โอ้ย สะออนดอกมะลิ ใบแมงลักป้าเหมียวตัดไปแล้วจ้า ป้าเหมียวตัดแล้วเนาะจ้าเนาะ ใบแมงลักเนาะ อันนั้นก็กระถินเนาะจ้าเนาะ ชะพลู หัวข่า ตะไคร้ ตะไคร้อยู่ทางนอกเนาะจ้า กำลังแตกกอใหญ่ อันนั้นก็ตำลึงเนาะจ้าเนาะ ตำลึงป้าเหมียวก็ตัดไปแล้วจ้าพี่น้อง เมื่อวานนี้ป้าเหมียวก็มาตัดอันผักชีไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็อันกำลังแตกขึ้นใหม่เนาะจ้ะ หอมเปรย์เนาะจ้ะ ว่าสิตัดหอมเปรย์อันไปให้หมู่มันจังใดบุ ตัดเอาแต่ใบไปให้ดอกจ้ะ ให้มันแตกใหม่เนาะ เบิ่งตะไคร้ป้าเหมียวเนี่ยปะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งตะไคร้ป้าเหมียวแม่จ้ะ กอกำลังแบบงามเลยจ้ะ เบิ่งนะจ้ะ มะเขือเทศป้าเหมียวมา เบิ่งนะจ้า เป็นพวงๆ เลยจ้ะ เบิ่ง อุ้ย ดกคัก มะเขือเทศปีนี้ มะเขือเทศเนี่ย เบิ่ง เบิ่งเป็นพวงจ้ะพี่น้อง เบิ่งข้าวโพด สรุปแล้วอันข้าวโพดป้าเหมียวได้กินแล้วจ้ะพี่น้องปีนี้ เบิ่งข้าวโพดจ้ะ ข้าวโพดได้กินแล้วจ้ะ ข้าวโพด เบิ่งนะจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งข้าวโพด อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวแดงเด้อจ้ะพี่น้อง อันเนี้ยข้าวโพดข้าวเหนียวแดงเด้อจ้ะ อันนี้อันข้าวโพดอันขาวเด้อจ้ะ ข้าวเหนียวขาว อันนี้ข้าวเหนียวแดงกับอันขาวผสมแดงเด้อจ้ะ เบิ่ง ป้าเหมียวเบิ่ง ให้เบิ่งข้าวโพด ออกสุดต้นจ้ะพี่น้อง ข้าวโพด ถั่วฝักยาวเหลืองจ้า บ่แม่นสีขาวเด้อจ้ะ อันนี้สีเหลืองเด้อจ้ะ ถั่วฝักยาวสีเหลืองเด้อจ้ะ เบิ่งแน่พี่น้อง ผักป้าเหมียว หลายบ่จ้ะ ปลูกเองกินเอง นักเลงพอเด้อค่ะ อยู่ในอันกระโจมกับทางนอกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้าเหมียวสิหันนั่นให้เบิ่งคักๆ เลยเนาะจ้ะเนาะ อันมิ้นท์เด้อจ้ะ อันนี้มิ้นท์เด้อจ้ะ อันนี้มิ้นท์ อันอิหยังเกาะ บ้านเฮาเอิ้นหยังเกาะ ป้าเหมียวก็จำบ่ได้ละ ลืม อันตำลึงเด้อจ้ะ นี่มีตำลึงพร้อมจ้ะ อันนี้ตำลึงจ้ะ อันนี้ตำลึง ยอดตำลึงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ยอดตำลึงจ้ะ อันนี้ผักอีตู่ ผักอีตู่ ขึ้นฉ่าย ต้นหอม มะระ ยอดมะระเนาะจ้ะเนาะ อันบักอันน้ำเต้าเนาะจ้ะเนาะ บักถั่วพี บักแตงเนาะจ้ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะ นี่กันผักที่จะตัดไปให้หมู่จ้ะ ป้าเหมียวก็สิไปแล้วจ้ะ ฮ้อนแฮง ก็สิไปหาหมู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ส่ำนี้ละจ้า เดี๋ยวอันพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมป้าเหมียวเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า